สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ไพทูรย์พารวยก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม เลขล็อกกองสลากนะครับผมหนึ่งตุลาสองห้าหกหกบนล่างนะครับผม จับคู่ให้สามตัวมีแปดเจ็ดเก้า เจ็ด เก้าห้าสองตัว เจ็ดเก้าแปดเก้า สามศูนย์นะครับผม เลขล็อกกองงวดก่อนก็หลุดนะครับผมขอโทษขออภัยนะครับผม รู้สึกว่าหลุดหลายงวดนะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอาเองเด้อ ทางช่องก็เพียงมานำเสนอนะครับผม มีตัวเลข มานำเสนอ เอฟ ซี เลขนี้ก็มาจากกองสลากนั่นแหละครับผม ลูกพี่ส่งมาให้นะครับผม แต่ว่าหลุดสองงวดสามงวดแล้ว ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีเลข ซองลงให้ดูนะครับผมแต่ไม่ได้บรรยายให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเองเด้อ ทางช่องก็เพียงมานำเสนอนะครับผม เลขเณรน้อยนะครับผมกับ เสือตกถังพลังเงินดี ก็มีหลายกูรูมีหลายซองนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอง ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสุดท้ายนี้ทางช่องไม่มีอะไรมอบให้ นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจ ทุกประการนะครับผม ก็สวัสดีครับ